สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งองุ่นคือเก่าเนาะครับ แต่มื้อนี้ก็สิมามาเบิ่งในขั้นตอนของการแต่งหมากเนาะครับ หมากที่เราจะแต่งก็คือ นี่ครับ เห็นว่ามันจากย้อนแสงเนาะ นี่ครับ ถ้าเกิดมันเบียดเบียดกันแบบนี้นะครับนี่ ข้างในนะครับนี่ เราก็ตัดออกนะครับ ตัดออก มันเบียดเกินก็ตัดออก พาเบิ่งนะฮะ วิธีการตัดนะครับ นี่ครับ หมากที่บ่สมบูรณ์นะครับ หมากน้อยๆ แล้วก็หมากที่มันเป็นแผลนะครับ เราก็ตัดออก นี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น เป็นพวงแบบนี้นะครับนี่ หมากน้อยๆ หมากน้อยนี่คือตัดออกนะครับ ก็ตัดออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ ถ้าเกิด พวง พวงมันมาแบบนี้นะครับ ที่มัน ที่มันซี้ขึ้นข้างบนนี่ก็ตัดออกนะครับนี่ คือข้างใน ข้างใน ในพวงมันแบบนี้นะครับ เราจะบ่ให้มัน บ่จะบ่ให้มันเบียดนะครับ ให้มันแผลมันโล่งๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาองุ่นมันใหญ่มากนะครับ หมากมัน หมากมันจะใหญ่นะครับ ประมาณนิ้วโป้นะครับ แล้วมันจะเบียดกันนะครับ ถ้าเกิดมัน มันติดหลายนะครับ มัน มันจะเบียด เบียดแล้ว พอมันสุกมามันจะแตกนะครับ นี่ครับ หมากน้อยๆเราก็ตัดออกครับ นี่ครับ เฮ็ดให้มันโล่งๆแบบนี้นะครับนี่ พวกนี้นะครับ เบิ้งเทเบิ้งนะครับ พวกนี้ นี่ฮะ มันเบียดหลายๆอย่างสิ ข้างในสุดนะครับ ข้างใน ถ้าเกิดเป็นพวกมาตัดออกเลยครับเนี่ย กรรไกรที่เขาใส่นะครับ ต้องเป็นกรรไกร ปลายแหลมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือกรรไกรแต่งหมากนะครับ ถ้าเกิด เขาใส่แบบ บ่ใส่ปลายแหลมนะครับ เวลาเขาเวลาเขาตัดขวนมันนะครับ มันจะไปจิ้ม ถือกหมากมันนะครับ มันจะเป็นแผลแล้วครับ มันจะเน่านะครับ องุ่นก็กำลังใหญ่นะครับ หลังจากที่เฮา อันนี้คือเฮาจุ่มน้ำยา น้ำยา ละลายเมล็ดไปแล้วนะครับ อันนี้คือจุ่มเสร็จหมดแล้วนะครับนี่ หลังจากที่ที่เฮาจุ่มเสร็จแล้วเฮาก็ เฮาก็ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ย ปุ๋ยที่เฮาให้ก็ให้ทางน้ำมานะครับ นี่พามาเบิ่งปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ ที่เฮาให้นะครับ นี่นะครับ สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้านะฮะ อันนี้ก็ยี่สิบห้าโลบ่ เราก็ให้ครึ่งหนึ่งนะครับ เราใส่ไปครึ่งกระสอบ รอบแรกนะครับ หลังจากที่เราจุ่มน้ำยาละลายเมล็ดแล้วนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยลงไปครึ่งกระสอบนะครับ หลังจากนั้นอีกสิบมื้อนะครับ เราก็มาใส่ขึ้นรอบที่สองนะครับ นี่ครับ หมากกำลังใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเปรียบก็ยังบ่ยังบ่ได้ถึง ถึงนิ้วโป้งนะครับ ก็เกือบแล้วครับ อันนี้คือแต่งแล้วนะครับนี่ อันนี้อันไหนที่เราแต่งแล้วก็คือ มันจะบ่ มันจะบ่เบียดข้างในนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเฮ็ดยากอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดไปทีละพวงนะครับ องุ่นก็กำลังงามนะครับ มื้อนี้ก็อยากลมนะครับ ผ้า ผ้าที่ปูไว้ก็ปลิวไปแล้วครับ เบิ่งลมนะครับ องุ่นหมากใหญ่แล้วนะครับนี่ นะฮะ หลังจากที่เราแต่งหมากเสร็จนะครับ หมากองุ่นก็สิประมาณอีกจักสิบมื้อนี่นะครับ เราก็สิได้มาห่อถุงนะครับ ห่อถุง แล้วหลังจากนั้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังอีกนะครับ ก็บ่ บ่มีขั้นตอน บ่ได้แต่งหยังนะครับ ก็มีแค่เด็ดยอดนะครับ มาเด็ดยอด ฉีดยา แล้วก็ให้ปุ๋ยธรรมดานะครับ ประมาณเดือนเก้านะครับ ที่เราจะได้เก็บ เราก็ฮอดเดือนเก้ามาเราก็เอาเครื่องวัดน้ำตาลนะครับ มาวัดเบิ่งนี่ครับ แบบนี้ ถ้าเกิดมันเบียดแบบนี้นะครับนี่ ข้างในนะครับ ไอ้ที่ ไอ้ที่อยู่ติด ติดไอ้ข้างในมันสุดเลยครับนี่ เราต้องตัดออกเลยครับ ตัดออกบ่ให้มันเบียดนะ ถ้าเกิดว่าเราบ่แต่งนี่ เวลามันมันใหญ่มานะครับ เวลาหมากมันสุกมานะฮะ มันจะเบียดกันเบียดกันแล้วมันก็แตกนะครับ แตกแล้วมันก็องุ่นมันหวานนะครับ มันก็สิเป็นเป็นคราบ ติดติดตามหน่วยมันนะครับ เวลาเราเวลาเราขาย เวลาเราแพ็กอีก มันก็เฮ็ดยากนะครับ แล้วหน่วยที่ที่มันติดมา มันจะเน่า มันจะเน่าเป็น ไปไปนำกันหมดเลยนะครับ ขายเราก็บ่ได้ราคานะครับ เราห่อถุงแล้วนี่เราก็ต้องได้ ตอนเราขายเราต้องมาแกะถุงออกอีกนะครับ แกะถุงออกแล้วเราก็แพ็กใส่อีกถุงใหม่นะครับ กำลังงามเนาะครับ หลังจากที่เราจุ่มน้ำยาแล้วก็เบิ่งผิวมันก็งามเนาะผิว ผิวใสนะครับองุ่น มันเริ่มใหญ่แล้วผิวมันก็จะใสนะครับ อันนี้มันนี่ยังน้อยอยู่ยังออกเขียวๆอยู่นะครับนี่ล็อกนี่จะจะอยากใหญ่อยู่นะครับนี่ถ้าเกิดปีนี้บ่มีหยังผิดพลาดก็สิได้ถ่ายกันให้เบิ่งจนจบนะครับ ตอนจนฮอดตอนขายนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดมันเบียดข้างในแบบนี้ครับ ตัดออกเลยครับนี่ ให้มันเหลือ ให้มันเหลือส่วนนอกนี่นะครับ นี่ นี่เนาะอันข้างในแบบนี้เอาออกนะครับ นี่ นี่คือเกิดพวกนี้นะครับ นี่เราเราก็สิเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ครับ ข้างล่างนี่ครับเพื่อตัดออกมาเลยครับนี่ข้างใน ข้างในสามอันนี้ตัดออกเลยนี่นี่ครับ ตัดออกนะครับนี่พวงนะตัดออกบ่ให้มันเบียดนะครับหน่วยหน่วยใดที่มันมันน้อยแบบนี้นะครับนี่น้อยๆแบบนี่บ่สมบูรณ์เราก็ตัดออกนะครับคือมันบ่ใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้มันบังกันนะครับ บ่เห็นนี่คือ ยังบ่ทันได้จุ่มนะครับนี่ ยังเหลืออยู่ติ่งหนึ่งนะครับนี่ เราก็ต้องมาหาเก็บตกอีกนะครับนี่ นี่ก็เป็น สายน้ำหยดเรานะครับ นี่ครับเบิ่งพวงใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่า ฮอด ฮอด มันใหญ่เต็มที่นะครับ พวงนี้ก็สิ ถ้าเกิดเป็นพวงแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับนี่ พวงละประมาณเจ็ดขีดเนาะครับ พวงที่เราเฮ็ด ที่เรารูดไว้นี่ประมาณนี้เนาะครับ มันจะได้อยู่ประมาณเจ็ดขีดเนาะครับ เวลาเราขายเราก็แพ็กสามพวงนะครับ สามพวงสองโลนะครับ มันจะพอดีนะครับ มันจะบ่เกินนี้ มันจะเป็นประมาณสองโลเอ็ด ประมาณนี้นะครับ ก็คือพอ พอดีนี่ พอดี สำหรับ ที่เราขายนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับ ขอบคุณครับ